ฝั่งนู้นน่าจะมี ว้าทุกคนจูแล้ว จูแล้วทุกคนปลากัด นี่ทุกคนปลากัดสีฟ้าเล็งไหม
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด หลังจากที่บังเอียดอาไปสำรวจแหล่งโกนะครับแหล่งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ บังเอียดก็ขับรถมาเจอกับหมายข้างทางคนดู เนี่ยบังเอียดจะให้ดูแป๊บนึง ถ้าน้องขับรถมาเจอหมายข้างทางประมาณนี้นะทุกคน แล้วย้ำนะบอกว่ามีน้ำนะ น้ำมันจะมีร่องคลองอยู่นะ อย่ามองข้ามนะทุกคน น้องต้องเอาตะกร้าลงไปช้อนดูนะถ้าอยากรู้ว่ามีปลาหรือไม่มีปลาลองเอาตะกร้าไปอยากไปช้อนดูนะ คลิปแรกก็ได้ไปแล้วนะครับ คลิปที่สองก็มาดูกันว่ามันจะได้ไปสักกี่ตัว ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนที่จะไปรับชมมาลุ้นกันว่าหมายข้างทางที่มึงเห็นคิดว่ามองข้ามน่าจะไม่มีตัวเดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไปพร้อมกันแล้วก็ลงมาสำรวจกันเลยทุกคนเราคือ นักล่าปลากัดเราต้องสำรวจทุกแหล่งทุกหนแห่งไปทุกคนมา ไปทุกคนลุยกันเลย เดินไปสำรวจกันเลยเอากดกล้องผิดกดมุมนี้ทุกคนน้องๆก็จะได้ไม่มึนหัว มาเห็นไหมทุกคน มีน้ำ มีน้ำ แล้วเราก็จะเจอกับบอล ด่างทุกคนนี่ ไม่ใช่ มีน้ำไหมบังเอียด มีน้ำจริงหรือเปล่าบังเอียดร้อนที่ตายนี่ เราต้องลงมาสำรวจก่อนนะว่ามีน้ำไหมนะ แต่ว่าเวลาเจอแบบนี้ทุกคน คิดไว้เลยนะว่ามีปลากัดนะอ่าทุกคนมีน้ำมีดีด อ๋อน้ำไม่แห้ง แต่ว่าถ้าน้ำแห้ง อาจจะไม่มีแต่นี่น้ำไม่แห้ง อาจจะมีเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะ ร่องเล็กๆอย่ามองข้ามนะน้องๆโอ้โหตรงนี้น้ำเยอะ นี่ทุกคนเริ่มเยอะแล้วนี่นี่นี่ นี่เดี๋ยวเรารู้เลยว่ามีปลาหรือไม่มีปลา นี่ทุกคนตอนนี้เราก็เห็นปลาแล้ว เป็นปลาสายพันธุ์ชนิดอื่นเราเห็นไปแล้วใช่ไหม เราเห็นไปแล้วใช่ไหม น้องๆว่ามีปลากัดไหม ถ้าอยากรู้ว่ามีไม่มีก็ช้อนทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่า มีโหวตไหมนะทุกคน แต่ว่าเหมือนว่าตรงนี้น่าจะมีลุ้น ตักไปหนึ่งตัก อ่ามีทุกคนนี่ละไหม อันน่าว่าพลือมันหนาน่ะ เห็นไหมทุกคนนั่นนั่น นั่นเห็นไหมทุกคน เป็นลูกปลากัดนะ เป็นลูกปลากัดและตรงนู้นก็มีปลาช่อนด้วยทุกคน ทุกคนมีปลาช่อนด้วย ไปเดี๋ยวเราช้อนดู บังเอิญว่าน่าจะ มีแน่นอนเดี๋ยวเราก็จะเจอพ่อมัน เมื่อกี้เราเจอลูกมันแล้วใช่ไหม ไม่ไม่ได้ที่ เอฟ ซี ครับโอ้ยบังเอียดเจอวอดทุกคนนี่เห็นแล้วไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหม บังเอียดบอกแล้วเห็นแล้วไหมนี่นี่ นี่เราเจอวอดปลากัดเห็นไหม ทุกคนนี่วอดปลากัดนี่วอดอุ้ยแต่มีกบ ทุกคนนี่วอดปลากัดนะ นี่ทุกคนนี่วอดปลากัดนะ แต่ว่ามีกบเดี๋ยวบังเอียดดูก่อนว่ามีปลากัดไหม อือหือเดี๋ยวผมขอช้อนดูก่อนนะ มันน่าจะวิ่งออกไปแล้วแหละแต่ว่าเราลองดูก่อน เดี๋ยวผมตักดูนะ ตรงนี้นะทุกคน มีลูกมันนะตัวหนึ่ง แต่เมื่อกี้มันเจอหมดแล้วนะ อุ้ยตรงนี้น่าจะมีนะ เดี๋ยวตักเล่นๆก่อนนะทุกคน เมื่อกี้เจอลูกมันแล้วก็เจอหวดปลากัดด้วย เจอลูกมันแล้วเจอหวดปลากัดด้วย ฝั่งนู้นน่าจะมี ว้าทุกคนเจอแล้ว เจอแล้วทุกคนปลากัด นี่ทุกคนเราเจอปลากัดแล้วตัวผู้ นี่เห็นไหม แต่ว่าเป็น ไซส์แบบ นี่ทุกคนยังไม่ใหญ่ นี่ นะทุกคน ใน เก็บใส่ถุงเลยเห็นไหมมันบอกแล้ว บอกแล้วทุกคน ตามสัญชาตญาณของบังเอียด นี่ทุกคนเราได้ตัวผู้มาแล้ว เป็นไง ไปต่อเลยทุกคนเออ ไปต่อไปต่อ นะ เชื่อบังเอียดนี่ เชื่อบังเอียดแล้วไม่มีพลาดผืด เห็นไหม เอียดตัวตึงนะทุกคนเออ ตึงเกินนะทุกคนแต่ว่าเราลองดูเหลี่ยมไม่ดี มาทุกคน มาจ้วงเลย ร่องเล็กๆอย่ามองข้าม ถ้ามีโฟง มีตัวนี่ เลยก่อนนะ จ้วงมั่วๆไปก่อนทุกคน เงียบกริบมีแต่ลูกมัน แต่ว่าถ้าเราหาหวดหรือจ้วงกัน ไม่พลาดแน่พี่ แบบนึงนะ ร่องไม่รู้ว่าลึกไหมนะพี่ ระวังด้วยนะเวลา เวลาเราไม่รู้ว่าน้ำลึกแค่ไหนเราต้องระวังด้วยนะ อ่าทุกคนไงเจอวัดได้ละตา มันมันมัน นี่คุณไงเจอวัดไปกันแล้ว นี่นี่นี่ นี่คุณนี่ นี่นี่ แต่ผมคิดว่าปลากัดน่าจะอยู่ข้างนอกนี้ นี่ทุกคน เราต้องดักไว้ ดักไว้ตรงนี้ โอเค แล้วเราล้วงในตรงนี้ โอเคมันน่าจะออกไปแล้ว เห็นแล้วไหมมันก็ศูนย์เลย ศูนย์แล้วอืม เหยียดบ้าชี้อยู่ ศูนย์ปอนมีแต่ลูกมันวางไป เดี๋ยวลงในตรงนี้เราสิ ป้าชี้อยู่ ไม่พบ แต่ว่ามึงเห็นว่าน่าจะมีตัวสวยๆแน่นอน มา เดินมาแต่ว่าเจอวดไปตรงน้ำบดแล้วนะเมื่อกี้น่ะ นี่จะเป็น ฮะ อ๋อ เนี่ยว่าลงเลยข้างล่างก่อนบ้างเดี๋ยวก่อนไปข้างบนแล้วคลิปเรา นี่ทุกคนเราเจอ ลูกพี่แล้วนะลูกพี่บอกว่าข้างบนน่าจะมีนะ แต่เราลองช้อนข้างล่างดูก่อนนะ ช้อนยากนะทุกคน เอ้ยเอ้ยทุกคน เริ่มแล้วทุกคนเริ่มแล้ว เริ่มจะตกแล้ว อุ้ยทุกคนมันเจอลูกอะไรไม่รู้ นี่คนนี่ เป็นฝูงเลย ทุกคนเห็นไหม ลูกปลาอะไรไม่รู้ โอ้เป็นพันตัวล้านตัวเลยทุกคน อือหือ เรียบร้อย มา อือหือ มึงเอียดว่าน่าจะ ต้องเจอแล้วแหละ ต้องเจอแล้ว เราต้องดูดีๆทุกคน เนี่ยตรงนี้น้ำไม่กินนะทุกคน น้ำน่าจะเสีย แต่ไม่แน่ใจว่าเสียนานหรือยังนะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นดู เผื่อว่าเราจะเจอฝั่งนู้นสักที ปึ๊บมา แป๊บนึงทุกคน โอเคมา ต่อเลย เมื่อกี้เราเจอลูกฝูงปลาไปแล้วนะ มึงคิดว่าน่าจะเป็นปลา อะไรวะ เมื่อกี้เราเจอฝั่งโน้นเจอไปสองโหวตนะ ฝั่งนี้ก็น่าจะมีสักโหวต แต่ว่าเป็นจะเป็นโหวตเก่าแล้วกันมากทุกคน ว่าโหวตใหม่นี้ยังไม่เคยเห็น อืม มันชอบอยู่ที่ตามรกๆนะทุกคน อืม เมื่อกี้มันเจอโหวตด้วยนะ แต่เสียดายนะมึงเห็นบ้า เล็งอยู่นะ พ้นเลยนะนั่นนะ เห็นว่าน่าจะมีตัวนะตรงนั้น ตรงนี้ก็น่าจะมีหมดเลยโน่น เฮ้ย ทุกคนเหนือนี่มันเจอหมดแล้วทุกคน นั่นมันเจอหมดแล้ว ปาบเขาให้ ปาบเขาให้ นั่นไงทุกคนสวยมากทุกคนตัวนี้ เห็นไหม นั่นคนเห็นไหมสีขวาทุกคน ปลากัดสีขวาเล็งไหม มันสวยไหม แป๊บนึง นี่ทุกคนปลากัดสีขวาเล็งไหม แต่ตัวไม่เยย แต่ก็ได้อยู่ เก็บไปก่อนทุกคนสวย ใต้วงแดงนะทุกคนดู อืมเห็นไหมสวยเก็บก่อนเก็บก่อน นี่คนมึงเห็นให้ดูนะ โอ้โหตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่า แต่ว่าสวยจะได้เลยแหละอืม เรียบร้อยศูนย์ ศูนย์แน่มึงเห็นถ้าวันนี้นี่ นี่คนเจอแล้ว ใต้วงแดงสีฟ้า สวยน่าจะมีอีกตัว ไปถึงคนนะแป๊บนึง ไปเลย ตอนนี้ผู้สองเมียสองนะทุกคน นี่ นี่คน อันเห็นไหมเป็นไงอ่ะ เงียบบอกแล้วเห็นไหม ของจริงไงไหม สวยเล็บสิเออไปต่อเลย ถ้ารีบละ ปวดนู้นมึงเห็นก็น่าจะมีนะ แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาก่อวอร์ดบนด้านบนบนนะทุกคน เออจะเป็นร่องๆบนบนนะ ไม่พลาดเลยเมื่อกี้เจอวอร์ดปั๊บได้เลยเห็นไหม แต่ว่าวอร์ดนู้นน่าจะ น่าจะได้นะเห็นว่า วอร์ดนู้น ตรงนี้ก็น่าจะยังอีกนะ นี่คนมันจะเริ่ม มันน่าจะมาก่อวอร์ดอยู่ด้านนั้นบนบนนะ เพราะน้ำไม่แห้ง แบบนี้ทุกคนปลามันชอบอยู่เลย เดี๋ยวเราช้อนเล่นๆดูนะเผื่อว่าได้นะ ใครจะไปรู้น้อยสินะ เผื่อมันได้ขึ้นมานะเห็นไหม นั่นเห็นไหมไม่ได้นะ อุ้ยทุกคนปลาช่อน จะไปเฮ่เลยทุกคน เฮ่เป็นไงเห็นไหม เงียบบอกแล้วทุกคนเห็นไหม มาร่องเล็กๆแบบนี้ เห็นไหมเป็นไง อย่ามองข้าม โดนไปแล้วสองตัว ทุกคนเห็นไหมเงียบแนะนำ ของจริงได้จริงแล้วแถวบ้านใครมีแบบนี้นะที่เงียบบอกนะ ลองเอาไปทำตามมันดูบอกเลยว่ามีสิทธิ์ได้ตัวแน่นอน ถ้าเป็นเลงเก่าๆเหมือนเราไม่พลาด โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามันจะขึ้นไปข้างบนให้น้องๆดู ว่าจะได้ทักตัวไหมเห็นพี่เขาบอกว่าน่า มีแหละพี่เขาบอกว่ามีเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะว่าจะตัวใหญ่แล้วสวยแบบนี้ไหมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยมีลาไปก่อนสวัสดีครับพังเปียกน้ำปืดสวยจิ๊บ